ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักแบบรายธาตุค่ะ จะเป็นของชาวธาตุลมนะคะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ ในคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายในเดือนเมษายน 2568 นะคะ แล้วก็เฉพาะเจาะจงไปในความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วค่ะ อาจจะเป็นคนคุยมาก่อนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นแฟนกันมาก่อนก็ได้นะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูปัญหาเรื่องราวระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างทำไมถึงได้เลิกลากันนะคะ แล้วก็มุมมองความรักในปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไรค่ะ ไพ่ใบแรกที่กวางเปิดขึ้นมาได้ค่ะ เป็นไพ่ High Priestess ค่ะ นั่นหมายถึงความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ค่ะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยนะคะ ต้องแอบคุยกันนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้กันอยู่แค่2คนค่ะ เขาไม่เคยบอกเรื่อง เกี่ยวกับคุณเนี่ยค่ะ ให้กับเพื่อนของเขา ให้กับครอบครัวของเขาได้รู้จักอะไรแบบนี้นะคะ นะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณรู้สึกได้ว่าเหมือนคุณเป็นคนอื่นน่ะ นะคะ เขาอาจจะไม่เคยบอกเรื่องราวชีวิตประจำวันของเขาให้คุณฟังเลย ไม่เคยบอกว่า วันนี้ไปนี่นะ วันนี้ไปนั่นนะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนน้อยใจ แล้วก็ดูแล้วเป็นคนอื่นนะคะ ดูแล้วไม่ใช่คนรักอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ Magician ค่ะ เขาคนนี้ค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ พูดจาดีนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนหลายคนนะคะเข้ามาหาเขานะคะ แล้วเขาเป็นคนที่ บางครั้งก็วางตัวดี บางครั้งก็วางตัวไม่ดีนะคะ แต่ว่ามันก็ทำให้คุณเนี่ยทุกข์ใจพอสมควรเนอะ อย่างคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ ก็ทุกข์ใจเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าความสัมพันธ์น่ะมันดูแบบสั่นคลอนนะคะ สถานะก็ไม่มีนะคะ แล้วคนนี้ก็เป็นคนที่แบบจ้อแจ๊กับคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาชีวิตหรือว่าเอาความรู้สึกของเราไปฝากไว้คนนี้ดีหรือเปล่าแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นความทุกข์ที่ว่าตัวคุณนั้นน่ะ ให้ใจเขาไปแล้ว นะคะ ให้ใจเขาไปทั้งใจไปหมดแล้วนะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่อัศวินถือไม้นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ พอกวางเห็นไพ่ใบนี้กวางคิดว่า ก่อนหน้าที่คุณเจอคนคนนี้ คุณไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักหรอกบางคนนี่ปิดใจเลย นะคะแต่ว่าเขาคนนี้พยายามพิชิตใจคุณทำทุกอย่างให้คุณรู้สึกดีทำให้คุณ อยากที่จะคล้อยตามไปกับเขานะคะนะแต่พอหลังๆอะค่ะ การที่เขาพยายามเนี่ย นะพยายามเข้าหาเราเนี่ยมันเหมือนมันหายไปอะ มันลดน้อยลงไป นะคะนะช่วงหลังๆรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่พยายามอีกแล้วก็ทำให้คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเลิกลากันแล้วก็ต่างคนต่างเริ่มต้นใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่เด็กถือเหรียญค่ะคนที่คุณเคยคุยนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะธาตุดินก็มีราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันนะคะ ดูเหมือนคนคนนี้เขาอาจจะมีนิสัยแบบเด็กๆอะค่ะไม่รู้จักโตนะคะ หลายๆอย่างเนี่ยต้องพึ่งพาคุณนะคะคุณก็มีความรู้สึกว่าไม่มั่นคงอะ อะไรอะไรก็มาพึ่งพาฉันเรื่องเล็กๆน้อยๆก็พึ่งพาฉันนะคะ อะไรอะไรก็ไหว้วานเรานะมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบรำคาญใจได้เหมือนกันเนาะอ่ะมาดูกันต่อนะคะ มีไพ่เด็กถือดาบโอ้มาทุกธาตุเลยเนาะเด็กถือดาบเนี่ยก็เป็นธาตุลมค่ะธาตุลมก็เป็นราศีกุมราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลนะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะมาบ่งบอกค่ะว่าเขาคนนี้เป็นคนที่เอาแต่ใจพอสมควรเลยนะคะ แบบคือจะเอาอะไรก็คือต้องการอะไรก็อยากจะได้เดี๋ยวนั้นนะคะแต่ว่าตัวเราเนี่ย อาจจะไม่สามารถให้เขาได้ นะ ความคิดเห็นไม่ตรงกันหรือว่า เวลาคุณมี เรื่องราวอะไรพูดคุยอะไรกันเนี่ยเขามักจะอคติใส่คุณ นะไม่เห็นด้วยอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็แสดงออกแบบชัดเจนนะคะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ให้เกียรติด้วยซ้ำเวลาที่คุณอยู่กับเพื่อนกับฝูงอะไรเงี้ยนะคะ เขาไม่ให้เกียรติคุณต่อหน้าเพื่อนก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าไพ่เด็กมันเยอะนั่นคือแบบเขาอาจจะไม่ค่อยรู้กาลเทศะเท่าไหร่นะคะแล้วเราทำให้เรารู้สึกแย่ นะคะต่อมาค่ะมีไพ่5ไม้ค่ะ บางคนเนี่ยเลิกลากันไปเนี่ยไม่ใช่แบบทะเลาะกันธรรมดานะมีปากมีเสียงกันยกใหญ่เลยนะ รุนแรงเลยนะคะนะด่ากันเลยก็มีนะ ต่อมาค่ะเด็กถือถ้วยค่ะ ไม่ใช่เด็กถือถ้วยสิอัศวินถือถ้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้รู้สึกว่าจะมีทุกธาตุเลยนะคะนะแต่งั้นให้ดูสถานการณ์ละกันที่กวางบอกไปเมื่อกี้สถานการณ์มีอะไรบ้างนะคะใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เดี๋ยวตามไปต่อเนาะนะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ค่ะธาตุน้ำก็มีราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกค่ะ ดูแล้วคนนี้ค่ะเป็นคนที่ ชอบคุยอ่ะแล้วบางทีอ่ะวางตัวไม่เก่งวางตัวไม่ดีอ่ะนะแล้วบางครั้งบางคราเนี่ยก็คืออาจจะทำให้คุณเห็นไปเลยอะค่ะ ว่าเขาไปคุยกับคนอื่นเนี่ยมันก็ดูหยามกันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยเลิกลากับคนนี้ไปก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คำถามส่วนใหญ่เนาะของคนที่เลิกลากันไปแล้วนะคะก็คือ คนคนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะคิดถึงกันหรือเปล่านะมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันไหมนะกวางดังนั้นกวางจะตอบคำถามเหล่านี้ก่อนนะคะ กวางขอดูก่อนค่ะมา1ใบค่ะ มีไพ่5เหรียญค่ะต่างคนต่างรู้สึกแย่ค่ะคุณก็รู้สึกแย่เขาก็รู้สึกแย่ไม่ต่างกันเลยนะคะตามด้วย2ถ้วยค่ะคิดถึงวันเวลาที่เคยมีร่วมกัน ปะโท ทำไมต้องให้ถึงขนาดแตกหักแล้วถึงไปคิดถึงเวลาที่เคยมีร่วมกันด้วยล่ะนะคะ มาดูกันต่อนะคะมีไพ่10ไม้นะคะ10ไม้นะคะไม่มีคุณค่ะเขารู้สึก ลำบากใจมากหนักใจมากชีวิตลำบากด้วยนะคะณตอนนี้คุณขาไม่มีคุณเนี่ยค่ะ รู้สึกว่า ไม่คล่องตัวเลย นะไม่คล่องตัวเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราดูไปใช่ไหมว่าคุณเนี่ยทำอะไรให้เขาเยอะแยะมากมายเลยดูแลเขาสารพัดนะคะเรื่องเล็กๆน้อยๆคุณก็ดูแลเขา แล้วอีกอย่างเนาะหลายๆเรื่องเขาไหว้วานคุณค่ะให้จัดการให้แล้วพอไม่มีคุณอยู่เป็นไง เป๋ไปเลยค่ะนะเดินคอเอียงไปเลยนะ มาดูกันต่อนะคะ Queen of Pentacles จริงด้วยอ่ะคิดถึงคุณมากเลย คิดถึงคุณมากเลยอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะบากหน้ามายังไงดีค่ะคุณขา นะ นะคิดถึงคุณมากแล้วบางทีเนี่ยเขาไปส่องด้วยมั้งเนี่ยนะเขาไปส่องแล้วก็เห็นคุณว่าโอ้คุณอยู่ดีสบายดีจังเลยอ่ะ ทำไมมีความสุขจังเลยอ่ะดังนั้นค่ะณตอนนี้ใครที่ยังร้องไห้ฟูมฟายอยู่เนาะนะหรือว่ายังคงเลิกมานานแล้วแต่ยังคิดถึงอยู่นะคะเราก็ต้องแบบว่าทำหน้าทำผมอะไรให้มันดูดีขึ้นมานิดนึงนะคะหวีผมบ้างอะไรบ้าง นะให้เขาเห็นว่าเราอ่ะดูดีนะ นะคะ ต่อมาค่ะ The World ค่ะ เขาเหมือนสำนึกผิดอะค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วเขาก็รู้สึกได้ว่าถ้าเขาบากหน้ามาหาคุณเนี่ย ในความคิดของเขานะ เขารู้ว่าคุณน่าจะช่วยเขาแต่เขารู้สึกครั้งเนี้ยเขินเกินไป เขินเกินไปในการที่จะบากหน้ามานะคะนะ เขาก็ดูเหมือนว่าได้แต่ส่องโซเชียลไปวันๆนะคะไม่สามารถที่ทำอะไรได้มากกว่านี้แล้ว นะ มาขอเพิ่มเติมหน่อยสินะคะเพิ่มเติมหน่อย แล้วมีโอกาสไหมที่เขาจะติดต่อกลับมานะคะมีโอกาสไหมที่เขาจะติดต่อกลับมา6ดาบนะคะ King of Wands ค่ะ ตามด้วย3ไม้ค่ะลองขออีกหนึ่งไม้ เอ้ยไม่ใช่อีกหนึ่งไม้ อีกหนึ่งใบค่ะ <laughs> Empress ค่ะ กวางคิดว่าณตอนนี้ค่ะ ในช่วงเดือนนี้นะ เดือนเมษาเนี้ย กวางคิดว่าเขายังไม่ติดต่อกลับมา นะคะ เขายังไม่ติดต่อกลับมา เขาจะส่องและดูคุณอยู่ห่างๆนะคะ บางทีอาจจะเอาแอดเข้าหลุมไปส่องคุณ เอาแอดเข้าเพื่อนไปส่องคุณ หรืออาจจะถามเรื่องราวของคุณ ผ่านทางเพื่อนก็ได้นะคะ นะ เขายังไม่ปล่อยวางสักทีเดียวหรอก ยังไม่ปล่อยวางนะคะ กวางขอดูหน่อยค่ะ ว่าความคิดเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความคิดเขาณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง นอกจากแบบปวดหัวละ 8เหรียญค่ะ พยายามทำชีวิตให้เป็นปกติ เขาอะพยายามทำชีวิตให้เป็นแบบ รูทีนปกตินะคะ แล้วก็8ดาบค่ะ เครียดนะคะ เครียดมาก เขาเครียดมากค่ะ นะ บางทีในจิตใจเขานะตอนนี้ค่ะ อยากอ้อนวอนคุณนะคะ ว่าเห็นใจเขาหน่อยนะคะ นะคะ เห็นใจเขาหน่อย ในคลิปที่เลิกกันเนี่ย มันก็จะมี2แบบใช่ไหมคะ ก็คือบางทีคุณอาจจะเป็นฝ่ายบอกเลิกเขาก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายบอกเลิกคุณก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะใครบอกเลิกก็แล้วแต่นะคะ และตอนนี้เขารู้สึกแย่ รู้สึกผิดมากๆ กลุ้มใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ 9ดาบ คุณขา เขาหัวจะระเบิดอยู่แล้วนะคะ บางคนก็นึกสมน้ำหน้าใช่ไหมคะ นึกสมน้ำหน้าที่แบบว่า ตอนมีเราอยู่เนอะ ไม่ดูแลเรา ไม่เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นไงล่ะ พอไม่มีเราแล้วเป็นไงล่ะ นะ รู้ซึ้งนะคะ รู้ซึ้งนะ ส่วนบางคนนะคะ ก็อาจจะยังรู้สึกว่าอยากให้อภัยเขาอยู่ก็ได้เนอะ ดังนั้นอันนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ มันไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะ ถ้าอยากจะรู้แจ้งแบบแน่ๆชัดๆนะคะ ก็อาจจะต้องดูส่วนตัว แล้วกวางก็ขอแค่ชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขา เป็นชื่อเล่นก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะเป็นต้องชื่อจริง นามสกุลจริงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้อง วันเดือนปีเกิดไม่ต้องนะคะ ไม่เอา เอาแค่ชื่อเล่นนะคะ ชื่อที่คุณเรียกกันนะคะ ชื่อแบบ ชื่อกวางอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่เอาแบบเบบีที่รักอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอานะ เดี๋ยวพูดไม่เคลียร์อีกกวาง ขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะ สี่ถ้วยค่ะ ชีวิตเขาอะไรอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจเลยค่ะ รู้สึกว่า energy ที่ออกมา มันดูหม่นมากเลยนะ กับตัวเขานะคะ เขาคนนี้อาจจะไม่แสดงออก ชัดเจนว่า เขาเศร้า เขาเสียใจนะเพราะมันมีแบบความทนงความแบบศักดิ์ศรีเยอะค้ำคออะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเขาจะไม่โชว์หรอกกวางคิดว่าตัวคุณเนี่ยก็น่าจะทราบดีว่าเขาเป็นแบบนั้นนะคะ นะอันนี้ก็คือความคิดนะคะของเขาความรู้สึกของเขาในตอนนี้ที่มันรู้สึกเศร้ามากหม่นหมองแล้วอยากที่จะขอ แบบ ขอสำนึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะนี่ก็คือเรื่องราวของคุณกวางขอเปิดไพ่เพิ่มนิดนึงค่ะ นะคะเปิดไพ่ข้อความนิดนึงค่ะว่าเขาคนนี้มีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะคะ ใบแรกค่ะ เขาบอกว่าเขาเหมือนเขาบอกตัวเองอะไพ่ใบนี้นะคะเขาบอกว่า เขาไม่อยากจะเร่งรีบไม่อยากที่จะรีบเข้าหาคุณนะคะ ก็เป็นไปได้นะเพราะเขาอาจจะดูท่าทีอะว่าตอนนี้คุณกำลังเดือดอยู่หรือเปล่า นะคะ อีกหนึ่งใบเนี่ยค่ะณตอนนี้นะคะเขาอยู่กับความเสียใจ อยู่กับความเศร้าสำนึกผิดนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นซึ่งสองสำรับเนี้ยมันไปในทิศทางเดียวกันค่ะนะคะแสดงว่าคำทำนาย confirm มากๆนะว่าคนนี้เขารู้สึกผิดจริงๆ นะคะ บางคนก็คิดไม่เห็นรู้สึกผิดเลยอะคุณกวางก็เดี๋ยวสินี่มันดวงโดยรวมมันของใครก็ไม่รู้ของใครก็ได้ที่เป็นชาวธาตุลมนะคะ นะ บางทีกวางเปิดธาตุไฟซึ่งเป็นลัคนาของกวางเองอะบางทีมันก็ยังไม่ตรงเลยนะคะเพราะมันไม่บางทีมันไม่ได้เปิดให้กวางไง <laughs> แล้วแต่ไพ่ที่จะบอกขึ้นมานะคะ ต่อมาค่ะเขาบอกว่าเขาว่าอยากที่จะหนีไปเลยนะตอนเนี้ย คือ อย่างที่กวางบอกไปว่า เขาอ่ะไม่กล้าบากหน้ามาใช่ไหม เขาก็อยากหนีนะคะหรือไม่ก็หนีหนี้ค่ะ หนีแบบเจ้าหนี้ <laughs> เราอาจจะเป็นเจ้าหนี้เขาก็ได้นะ นะหรือเขาอาจจะแบบไปทำเรื่องทำราวอะไรมาแล้วเขาก็กำลังหนีอยู่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวกวางขอเปิดอีกสำรับหนึ่งนะคะ ขอมาหนึ่งใบก่อนนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อใจตัวเขาเองไม่เชื่อตัวเขาเองว่า เพราะว่าเขากลัวที่จะทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ บางที เขาได้ทำไปแล้วแหละ <laughs> เขาได้ทำไปแล้วมันเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในจุดที่เลิกลากันไปแล้วใช่ไหมYou did it นะคะ ต่อมาค่ะเขาคิดถึง กลิ่นของคุณ เขารู้สึกว่ากลิ่นของคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบตราตรึงมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะมีกลิ่นเฉพาะตัวเนาะ ต่อมาค่ะ เขาเนี่ยปรึกษาเรื่องราวของคุณนะ กับคนอื่นด้วยนะ เพราะตอนนี้ก็คือไม่รู้จะทำยังไงหัวแตกไปแล้วนะคะ คิดเยอะคิดมากไปแล้วนะ อ่ะนี่ก็คือข้อความที่เขา มีนะตอนนี้นะคะอ่ะใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ มาถามกวางได้เลยค่ะว่า ความรักความสัมพันธ์เนี้ย มีโอกาสกลับมาไหมนะคะ เขาจะติดต่อมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ เขาจะปลดบล็อกไหมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่ะวันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย